ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองปรากประเทศ Czech Republic ค่ะ ก็โอ้โห ไม่ได้มาจะหกปีได้แล้วมั้งครั้งสุดท้ายที่มาที่นี่นะคะ เอาจริงๆ คือจำไม่ได้แล้วว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไง จริงๆอ่ะตอนนี้มันเป็นแบบสปริงเอาอีกแล้วนะ BamBii เธอมาประเทศที่ควรจะเป็นสปริงคือฤดูใบไม้ผลิแล้วอ่ะ แต่อยู่ดีๆ วันนี้มันก็หนาวค่ะ จริงๆ เมื่อวานอ่ะ อากาศมันก็คือเกือบจะซัมเมอร์แล้วนะ แบบสูงสุดคือ ยี่สิบแปด องศา however อยู่ดีๆ วันนี้ลมก็แรงมาก แล้วก็กลายเป็นอากาศก็คือแบบ สิบสอง องศา ตอนนี้แต่งตัวแบบนี้ก็ยังไหวอยู่ แต่ถ้าพระอาทิตย์ตกแล้วเอ่มอาจจะต้องเสื้อซื้อเสื้อโค้ทเพิ่มแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจค่ะ นี่เราจะมาแนะนำว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษวันนี้นะคะ ก็คือตาดา
สวัสดีค่ะ
น ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ชื่อลิลลี่ค่ะ
น้องลิลลี่นะคะ แล้วก็น้อง BamBii ค่ะ น้องลิลลี่คะวันนี้น้องลิลลี่จะพาพี่ BamBii ไปไหน
จะพาพี่ BamBii ไป Charles Bridge ค่ะแล้วก็เราจะเดินต่อไปยัง
อืม
Old Town Square
โอ้โห
แล้วเราก็จะไป The Astronomical Clock มันก็จะมีแบบทุกชั่วโมงก็จะมีอ่าตุ๊กตาออกมาเต้นรำอยู่นั้น
เออแล้วก็เราก็จะไปหาอะไรกินเงี้ยเหรอ
ใช่จะไปหาอะไรกินในเมือง
ไปหา เนี่ยชอบกินมากนะคะ
ขนม
รวยสวยและรวยมากแถมยังโสดอีกต่างหาก
สาธุค่ะ
ไปที่ไปที่ไหนก็แนะนำว่ากิน fine dining สิคะกิน fine ก็มาซื้อตั๋ว metro นะคะ น้องเขาบอกว่าไอ้ให้ซื้อเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ หนึ่งวัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เช็คคูรูนานะคะ ได้แล้วทำไมตั๋วเราไม่เหมือนกันนะทำไมของเขามีเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วย ไม่ยอมอ่ะ มา <laughs> Do we have อันนี้ต้องมีต้องทำไหม We have to validate ปะอ๋อ เวลาที่ยุโรปนะคะ เขาจะชอบให้เรา validate card ticket อย่างเงี้ย มันก็จะบอกว่า เออ ไม่รู้เนี่ย บอกเวลาว่าเราเข้ากี่โมง ตอกบัตร ถ้าไม่ทำบางทีอะโดนปรับนะฮะ ก็ให้มาลงที่สถานีนี้อ่านว่าอะไรอะ Mustek Muschek Muschek เพื่อที่จะมาเที่ยว Old Town หรือตรงใจกลางเมืองนะคะ ส่วนใหญ่เห็นหลายที่แล้วว่าในยุโรปอาจจะชอบเรียก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลานกลางเมือง ใจกลางเมืองว่า Old Town จากนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยแทน เพราะว่าฝนตกดูสิ โอเค ตอนแรกก็กลัวว่าจะหนาว ทีนี้ land มาแล้ว อ้าว แดดออกก็ดีใจอยู่นะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ เข้ามาในเมืองแล้วฝนตกตกหนักระดับหนึ่งหัวเปียกอะ <laughs> หนาว เดินผ่านมาเจอร้านนี้น่าสนใจมากเลยอะ เอ่อ มันเรียกว่า Candy Mine เหมืองของหวานนะคะ ข้างในร้านเป็นอย่างนี้อ่ะ อ่า ตอนนี้ก็สั่งซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ เบอร์หกอันนี้ ไหน best seller ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ เช็คโครนาไหนลิลลี่ ขนมเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะคะ Trdelník What is it? Trdel Trdelník Trdelník นะคะ เรียกยากมากเลยอ่ะ Is it mine? Thank you. ไง BamBii เอาอีกแล้ว ข้าวไม่กิน เริ่มที่ของหวานก่อนเลยค่ะ <laughs> นายต้องเติมน้ำตาล เพราะว่าขาดน้ำตาลมาก น้ำตาลต่ำ We're here. Let's chill together. ไอ้ยะ yeah. ค่ะ นาฬิกานี้ก็คือหอนาฬิกาที่พูดถึงว่าที่จะพามาเมื่อกี้ก็คือ Astronomical um, Clock Tower ใช่ชื่อนี้หรือเปล่า <laughs> ก็เราจะมายืนรอดูนะคะ อีกประมาณ ห้า นาทีเห็นไหมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะมีตุ๊กตุ่น มีเสียงเพลงหรืออะไรสักอย่างไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง สวยงามตามท้องเรื่องของคนไม่เคยดู ตุ๊กตาออกมาจากนาฬิกา
ประมาณหนึ่งนาที
เท่านั้น
เดี๋ยวเราจะไป
คุ้มแหละ
Charles Bridge ต่อ
สู้ชีวิตค่ะ ไปผู้ประสบภัยเราไปประสบภัยหนาวกันต่อ หนาวเหลือเกิน อ่ะ ลิลลี่ ไม่ทราบว่าคุณลิลลี่อืมทราบประวัติอะไรของ Czech Republic บ้างคะ
ให้ปรากเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในยุโรป
อ่า อ้าว ไม่ไม่ใช่แบบปารีสอะไรอย่างงี้หรอ
ไม่
ต้องเป็นปรากเหรอ
ใช่ปรากคือโรแมนติกที่สุดอ่ามีหลายคนที่บอกว่าไปบูดาเปสต์มาก็ยังแบบว่าลืมปรากไม่ได้นะคะ
อ๋อ ลืมปรากไม่ได้ เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ไหนก็แค่ปรากซอย
ซอยใกล้ๆเอง
ป้าเออแต่เราอะเคยได้ยินมาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยว่าแบบเอ้ยปารีสคือแบบ
โรแมนติก
เมืองที่โรแมนติกที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ไหนเรามาดูว่ามันโรแมนติกขนาดไหนในความคิดของคุณลิลลี่นะคะ
มันอบอุ่นนะเป็นเมืองที่อบอุ่น
เพราะอะไรคนตัวใหญ่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
บรรยากาศบรรยากาศ
แต่ตอนนี้ไม่อบอุ่นเลยอ่ะหนาวมาก
เราต้องมากับใครสิคะเรามากันอย่างเงี้ยจะอบอุ่นได้ยังไง
กรอกตาบนแล้วหนึ่งกรุบ อ่ะอ่ะอ่ะไป
เดี๋ยวเราไปชาวบริดจ์แล้วเราจะรู้ว่ามันโรแมนติกขนาดไหน
อ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราเดินทางไป Charles Bridge ดูกันก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ฝนตกมากนะคะ ขออนุญาตเดินแบบไม่ถือกล้องซะหน่อย ตั้งแต่เดินในเมืองมาเนี่ย ร้านอาหารนี่ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ร้านขนมเยอะมาก แล้วเป็นขนมอันเนี้ยค่ะ ไอ้ที่เรากินเมื่อกี้ อาหารอาหารพื้นเมืองของที่นี่มันประมาณไหนนะก็จะเป็นพวกเนื้อกูลาชเนาะเหมือนสตูเนื้อ แล้วก็ขาหมูเหรอ อุ้ยรสเท่เวอร์ของหวานที่นี่เยอะมากดูเมื่อกี้เหมือง เหมืองใช่ปะอันนี้เป็นกัปตันแคนดี้ละ มีเหมืองแคนดี้แล้วยังมีกัปตันแคนดี้อีก ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาดูคอนเสิร์ต เป็นเพลงคลาสสิกแบบออเคสตราเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ใหญ่ ตอนหนึ่งทุ่มอีกห้าสิบนาทีนี้ เราก็เลยจะเดินไปที่ bridge ก่อนนะคะ ไป Charles Bridge แวบไปถ่ายรูปไปดู แล้วก็กลับมาดูคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตในนี้นะคะ เป็นเพลงของบาคของโมซาร์ทน่าสนใจไม่เคยดูก็เลยอยากจะลองเข้าไปชมดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง กลายเป็นว่าเดินมาอีกนิด นิดหนึ่ง มีแบบโบสถ์เล็กๆ Cathedral นะคะ อีกสักสองสามโบสถ์ ก็คือทุกที่มีคอนเสิร์ตของตัวเอง อันนี้เขาก็ เรียกลูกค้าด้วยการ เล่นดนตรีโชว์ซะเลย อยู่หน้า Charles Bridge เลยค่ะ เอาล่ะถึง Charles Bridge แล้วค่ะ เรามาดูซิว่ามันโรแมนติกขนาดไหน แต่มองด้วยตาเปล่าสวยมากนะ นี่ก็คือ Charles Bridge นี่เอง จำไม่ได้เลยว่าเคยมาหรือเปล่า บรรยากาศตอนนี้นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม โอ้ยลมพัดแรงมาก ตามตรงสะพานก็จะมีตรงขอบขอบก็จะมีเป็น รูปปั้นต่างๆ คือความเป็นยุโรปอ่ะ เขาจะชอบ มีประติมากรรมแบบนี้ซึ่งมันสวย เป็นศิลปะ คือเมืองเขามันแบบ มันคือศิลปะ อืม บอกไม่ถูก แต่ละรูปปั้นก็คงจะมีความหมาย อยู่แล้วแน่นอน เข้าใจแล้วแหละว่า <laughs> ทำไมน้องลิลลี่เขาถึงบอกว่ามันโรแมนติก ถึงบอกว่านี่ขนาดอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบฟ้าขมุกขมัว อังกอร์ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดขนาดนี้ ยังรู้สึกได้เลยว่าแบบเออมัน มันสวยด้วยตาเห็นอะ ตามองตอนนี้คือสวยแบบสวยสวย ไม่ผิดหวังค่ะ Prague Czech Republic เป็นที่ที่ คนหลายๆคนอยากมาเที่ยวเพื่อมาเจอ บรรยากาศที่ มันสวยและธรรมชาติมากๆนะ แต่เดี๋ยวเราก็คงต้องเดินกลับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูมินิคอนเสิร์ตที่ในโบสถ์นะคะ ใกล้ถึงเวลาคอนเสิร์ตนะคะ ก็เลยเดินลงมาถ่ายตรงนี้นิดนึง บอกว่า เป็น โซนที่เขามาคล้องกุญแจกันนะคะ แล้วพอมองไปตรงนี้ก็คือวิวดีมาก การแสดงก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม ก็ขอเดินชมโบสถ์สนิท สวยมากเลยค่ะ ชอบเป็นคนชอบเข้ามาโบสถ์มาก เดี๋ยวBamBiiขอ ไหว้พระนะคะ แล้วเดี๋ยวBamBiiจะน่าจะต้องไปหาอะไรกินกันแล้วล่ะเนาะ สองทุ่มแหละ มาถึงยามเย็นกันแล้วนะคะ พระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วเรียบร้อย เดินไปทานอาหารพื้นเมือง traditional food ของ Czech Republic กัน มาดูว่าเราจะเลือกร้านอาหารถูกไหม อันนี้ก็เป็นการแนะนำจากน้องลิลลี่ ซึ่งน้องลิลลี่ก็ได้ทำการ research มาแล้วว่าที่นี่ได้ ถูกขานนามว่าเป็นร้านอาหารที่อร่อยนะคะ บอกตามตรงว่าอ่านชื่อร้านไม่ออกจริงๆ เพราะว่า ถ่ายไปก็เลยดูแผนที่ไปด้วยไม่ได้ <laughs> เราทุกคนก็เดินตามเรา เราก็ เดินนำ นี่เราก็สงสัยนี่อยู่ร้านเอ่มของฝากใช่ปะเราก็สงสัยว่าเออนี่ทำไมแบบมันคืออะไรเขาคนขายบอกว่านี่คือเช็คมิกกี้เมาส์ เป็นโมเขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ เอ่มตัวตุ่นเนาะชอบขุดดินน่ารัก ถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ดูบ้านๆมากเลยอ่ะ ดู local สุดๆ ดูไม่มีชาวต่างชาติเลยในร้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านอาหารแล้ว รอคิวมาประมาณ สิบห้า นาทีได้ ร้านเล็กนิดหนึ่ง มีโต๊ะประมาณหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณสิบสองโต๊ะ เมนูเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ เห็นคนเขากินเป็นแบบอะไรนะ ขนมปัง มันเป็นซุปหรือเปล่าอะ เป็นขนมปังแล้วก็ไม่รู้อะไรอยู่ข้างใน เห็นหลายโต๊ะมี ว้าว อันนี้เป็น dish จานเด็ดของเขา ซึ่งคือ beef goulash นะคะ คือแบบเข้ามาก็คือเห็นทุกคนสั่งอันนี้ ส่วนคุณน้องอยากทาน pork tenderloin with cheese sauce น่ากินมาก chili sausage as appetizer โอเค เราก็จะกลับเดินทางไปถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็ ขอจบทริป